วัดนี่ก็โอ้ย สงบจิตสงบใจ แล้วมีความสุข หรือว่าคือได้ไปอยู่วัดแต่โดนเหรอ ห้วย ไปอยู่ช่วงนี้ก็ห้วย มีความสุขหลายเติบอยู่ดิ ลงมาบ้านยางเขาเจ้าก็บ่กรีดเนาะ โอ้ย จักเฮ็ดจั่งใดดอกซุมนี้ก็ได้
โอ้ย ไทเฮือนนี่ล่ะบ่ห่วงของอีหลีเนาะ เทิงเอื้อยเทิงพี่อ้าย จักพากันไปอยู่อิหยัง เอื้อยก็อยู่วัด พี่อ้ายก็อยู่วัด บ่พากันลงมาเลยเนาะ โอ้ย บักเล็กก็จักไปไส เงียบเหงาอีหลี 4-5 มื้อนี่ โอ้ย เป็นแบบนี้บ่ไหวเด้นี่ พี่อ้ายก็คือนานมาแท้ ไปจักมื้อเลย ฮู้อยู่บ่ว่าอันคนเป็นห่วงเป็นใยนี่ จักเป็นจั่งใด บักอันนั้นก็คือนานมาแท้ หาลางมื้อแล้วฮ้องใส่เฮาวากๆ แล้ว โอ้ ลาวเป็นอิหยัง ลาวก็ไปอยู่พุ้นว่าพี่อ้ายแหม ปกติ ฮะ
ห่วย นั่งจ่มอีหยังงุ้มๆๆ อยู่ผู้เดียวเดี๋ยวนี้
โอ้ย ก็จ่มให้พ่อมึงหั่นล่ะบักอันนี้
อ๋อ สิไปจ่มให้ลาวเฮ็ดหยัง
เอ้า
มื้อใดก็จ่มแต่ให้ลาวอยู่พอปานนั้นเว้ย
อ้าว ลาวบ่อยู่หลายมื้อก็คิดฮอดลาวเนาะ
เฮ้ย คิดฮอดเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เอ้า มึงบ่คิดฮอดพ่อมึงติบักอันนี้ซะน่ะ
บ่คิดฮอด
เฮ้ย
เฮ้ย คิดฮอดปานสิเป็นปานผัวเจ้าของเนาะ
เอ้า โอ้ย กูก็คิดฮอดเทิงเอื้อยกูเทิงพ่อมึงหั่นล่ะบักอันนี้
แม่นบ่
เฮ้ย จั่งใด๋ เอ้า มึงหั่น
ยามใดก็จ่มหาแต่พี่อ้าย พี่อ้ายเนาะ
จิกลิกจกหลอกเนาะมึงนี่ เฮ้ย บักอันนี้ เออ เว้าล่ะ มึงก็เบิ่งดูพ่อมึงคือนานมาแท้ แม่มึงคือนานมาแท้บักอันนี้
โอ้ จักละข่อยขึ้นไปนำแล้ว ลาวก็บ่ว่าจั่งใดเนาะ
แม่มึงเด้ซั่น
โอ้ย แฮงแล้ว อีแม่นั่น แฮงบ่ได้เว้านำลาวเลย นี่
ไปบอก
ตกเช้ามาก็ไปแหละ ตกเช้ามาก็ไปแหละ
ไปบอกลาวโลดว่าคันบ่ลงมานี่
อิหยัง
ขายถิ่มเบิดเลย
ว่าจั่งซั่นบ่
เออ
ห่วย
แม่นตั๋ว บ่มีผู้ใดอยู่เฮือนอยู่ซานจักคนเฮ้ย
ยามข่อยสิขาย เพิ่นบ่ให้ข่อยขาย
เอ้า ยามนั้นกูบ่ทันได้เห็นดีนำเนาะ
บ่
แม่น
บัดนี้เห็นดีนำแล้วบ่บัดนี้
แม่น เห็นดีนำแล้ว
50 50 เนาะ
เออ
เบิดเท่านั้นแม่นบ่
แม่น
ห่วย
จักมื้อแล้วพ่อมึงไปแม่มึงไปหั่นบักอันนี้
ห่วย มัน 4 มื้อ 5 มื้อนี่บ่
โอ้ย กูก็ว่าอยู่
เออ
บ่แม่นลาวมีอิหยังอยู่เทิงวัดบ่ หือพ่อมึงหั่นแหม
มันติดเมสซี่บ่หือ
อุ้ย ก็จั่งว่านั่นล่ะ บ่แน่เด้อ
สงสัยไปมักเมสซี่เด่นเนาะ
เฮ้ย
นักเกียรติบ่คุยกับลาวหลาย
เอ้า บักอันนี้แม่นสิกูคุยจั่งใด
เอ้า
ก็คุยอยู่แต่ว่าหั่ง โอ้ย มึงก็เนาะ
จักแล้ว เอ้า เว้าแล้วข้อยก็ตึกปลาได้ปลาขี้เดือดมาบักหลายเด้นักเกียรติเด้
เออ บ่
เออ
ก้อย ก้อย ก้อย
ก้อยบ่
แม่น หามดแดง มดแดงอยู่หัวนาเฮาก็มี
บ่
ฟักฟักฟักเอาตัดหัวออกเอาขี้มันออก
คั้นเลยบ่
เว้ยเอามึงต้อง ฟักก้นตัวบักอันนี้แหม
ห่วยข้อยบ่เคยเนาะข้อยบ่เคยกินดิบเนาะ
โอ้ย ฟักให้มันละเอียดเรียบร้อยแล้วก็เอามาคั้นใส่มดแดงโอ้ย
โอ้
มึงไปคั่วเด้อเดี๋ยวน้าสิจัดการเอง
เอาจั่งซั้นเลยบ่
เออ
เนาะ
เอ้ยบ่มากกูน้ำลายไหลบักอันนี้
แม่นบ่
อืม
ข้อยไปเฮ็ดเลยบ่หรือจั่งใดนี่
เออมึงไปเฮ็ดเลยไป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 
เนาะแม่นนี่เนาะ
แม่นแม่น บ่มามันก็สวยแล้วเนาะก็หิวข้าวแล้วแหม
โอ้พื้นเนาะ
อิหยัง
ก็คิดฮอดอีพ่ออยู่เด้เนาะ
อันนั้นแล้วล่ะ
แต่ว่าสิลงมาแล้วจักสิลงมายามใดเด้นะเกียรติเด้
ว่า
ข้อยละงึดอยู่เดี๋ยวนี้
เอ้าแล้วมื้อนั้นมึงเว้ากับเราว่าจั่งใดซั่นน่ะ
เออกูสิลงไปดอกกูความเมื่อยกูก็สิลงไปดอกแล้วว่ะ
โอ้ บ่แม่นว่าเราสิมาแบบบ่ให้เฮาตั้งโตเด้อมึงเฮ็ดอิหยังไว้เรียบร้อยแล้วบ่บักอันนี้ปัดหาเรามา
โอ้ยอิหยังแล้วข้อยก็บ่เฮ็ดแล้วเราบ่อยู่ข้อยก็บ่กินฮอดยาง
โอ้ยจังซั่นแล้วล่ะของน้ายังกรีดอยู่เด้อบักอันนี้
บ่
เฮ้ยบ่แม่นมึง
โอ้พื้นนั่นข้อยก็คิดฮอดเราอยู่ดอกอีพ่อก็ได้
หั่นแล้วล่ะ
จักสิจั่งใดเนาะละเกียดเนาะ
จักเป็นจังไดอยู่ก็จังว่าหรือว่ามีอั่นคือมึงว่าบุนี่
เออข้อยก็ว่าจั่งซั้น
เล็ก
ฮะ
โอ้
มาเก็บ
อุ๊ย
ผีหลอก
นี่มึงนี่
เฮ้ยอีพ่อ
เฮ้ย
มาแม่เอ้า
จังไดเดี๋ยวนี้ โอ้
เอาไปจังไดจังมาจังไดพ่อ
เป็นหยังคือบ่กรีดยมกรีดยางแน่เดี๋ยวนี้
ฮะบ่
โอ้ยเนาะกูขึ้นไปด้าน3-4มื้อนี่ก็ได้เนาะมาแล้วยางก็บ่กรีด
เจ้าเว้าให้ลูกเจ้าพุ่นพี่อ้ายข่อยยังจมกับมันบาดๆอยู่เดี๋ยวนี้
นี่สิกรีดเฮ็ดหยังพ่อข้อยเจ้าขายโล
เออห้วยขายจังไดเดี๋ยวนี้
ห่วยขายตัวเนาะบ่มีคนอยู่
ไม่กูก็ยังอยู่อยู่เนาะแม่มันก็ยังอยู่อยู่
อยู่กับยาละอีแม่ก็ปานพี่นกพี่เสียงน่ะก็ได้
โอ้ยก็ขึ้นไปวัดเออว่าแล้วก็ได้
มีหยังพ่อ
กูสิเว้าอันนึงให้ฟัง
มีหยังล่ะ
หยังล่ะ
กูขึ้นไปวัดนี่
อืม
เออนาเกต
หืม
ป๊าดขึ้นไปวัดข่อยก็บ่ได้ขึ้นแต่โดนแหม
อืม
อืม
ขึ้นไปเดี๋ยวนี้หลุดโอ้ยจังแม่นดียังวะ
อืมเป็นจังไดพ่อ
เออ เย็นขนาดไปอยู่ในวัดหั่นมีความสุขเด้
โอ้
มันมิดมันบ่ได้ยินเสียงอันนั้นอันนี้โอ้ยจังแม่นสำบายยังวะ
อืม
แม่นบ่
ว้ายอีหลีแล้ว
บ่แม่นมักเมซี่บ่พ่อ
มึงก็เว้าไปมันบ่มีแม่ซี่ดอกอยู่วัดหั่น
แม่นบ่
เออมันละดีแท้
จักแล้วไปไสก็บ่รู้เสียวบ่ถิ่มลายเนาะไปหม่องใดก็ได้
โอ้ก็จังว่ากูไปแล้วมันมีความสุขไปอยู่หั่น
โอ้มีความสุขบ่พ่อ
เออแต่ว่าก็ไม่ออกก็หลายอยู่เขาเจ้าไปอันเฮ็ดน้ำวัดน้ำว่า
อืม
แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่อยู่ดอก
บ่
ก็ว่าเขาเจ้าไปเฮ็ดน้ำวัดน้ำว่า ยามกลางคืนมาจักเสียงนกเสียงหนูโอ้ยคักแท้
บ่
เป็นธรรมชาติบ่พี่อ้าย
เออมันเป็นธรรมชาติคักคักจังวะ
โอ้
เฮ้ยกูสิขึ้นไปอยู่วัดพุ่นบ่เฮ้ยหยังวะ
อืม
เอาพี่อ้ายเจ้าฮู้บ่นี่เจ้าบ่อยู่นี่ข่อยคิดฮอดเจ้าแฮงคือหยังเนี่ย
เฮ้ย
เอาแม่นอยู่บ่เหรอ
โอ้ย แม่นตัวเนาะเหล็กเนาะ
โอ้ยบ่รู้นำแล้ว
โอ้ย
อ้าวบักอันนี้แม่มึงก็จมหาพ่อมึงโอ๊ยบักอันนี้
โอ้ยก็ครอบข่อยไปจังซี่ก็ข่อยว่าย่านบ่มีผู้ขึ้นฮอดดอกก็ข่อยสิบ่ลงมาง่าย
เออ
โอ้ยเจ้าจะเว้าดิพี่อ้าย
เออ
เป็นห่วงก็เป็นห่วงคิดฮอดก็คิดฮอดทุกอย่าง
เออ
พี่อ้ายสิเป็นจั่งใดน้อ อยู่กินจั่งใดน้อบ่เคยข้อยบ่เคยเห็นเจ้าอั่น
โอ้ยไปอยู่วัดคักๆเนาะนาเกตเจ้าก็ได้
อืม
เอ้า
เออไปอยู่พุ่นมันบ่อึดดอกแม่ออกแม่ตนเขาเจ้ามาส่งข้าว
อืม
มาจังหัน
โอ
อืม
อุ้ยห้ลายแท้
ซั่นบ่พี่อ้าย
ผู้ขี้ร้ายผู้งามมีหมด
นั่น
เอ้า
เห็นอยู่บ่เสือบ่ทิ่มลายนั่น
โอ้ย
เอา โอ้ยเนาะ
ว่าละตัว
มันสู้ข้อยได้บ่เดี๋ยวนี้พี่อ้าย
อืม อันนี้ก็ได้
เออว่าแล้วก็มันก็บ่มีผู้สู่เจ้าดอกหวะ
อื
เออ
ม
เห็นว่าก็ได้
คักเนาะ
เอ้าโอ้ยบักอันนี้
จังซี่ล่ะคันข่อยลงมาข่อยก็จิตใจข่อยก็เป็นจังหนึ่งโลดเด้น่ะเกียรติ
โอ
อืม้
ยบ่แม่นหยังดอกพี่อ้ายซุมข้อยก็ดีใจเจ้ามานี่ เอาให้ถามแหน่ดอกพี่อ้าย
ถามไหม
ละเกียดละเกียด
หือ
ข่อยบ่ได้ดีใจเด้
เอ้ามึงคือว่าจั่งซั้นบักอันนี้
โอ้ยอุตส่าห์เขาเจ้าขายว่าคนสิมาเบิ่งเลยเด้เดี๋ยวนี้
นี่
บักอันนี้แหม่
เอา
มึงสิขายให้ขายหน้าซั่นบ่
ห่วยขายตัวบ่มีคนอยู่บ่มีคน้เฮ็ดเนาะ
โอ ยกูไปด้ามซ้ำนี่นึงก็สิขายให้ขายหน้ามันบ่แม่นดอก
จักแล้วเฮาถามหยังว่าเจ้าคือบ่ลงไปเจ้าผิดกับอีแม่บ่ก็บ่ปากมาเว้าเนาะ
ก็บ่ผิดล่ะกูก็ขึ้นไปจอบเบิ่งแม่มึงว่าแม่มึงเป็นจังได๋ซั่นดอกขึ้นไปอยู่โดนแท้
อัน
เออ
โอ
แล้วก็ไปเฮ็ดนำวัดนำว่าล่ะ
้
บ่
โอ
เออ
เห็นแล้วบ่ที่นี่
้
เห็นแล้ว
โอ
เออ
ก็คุยกั้นแล้ว
โอ้ก็ใครแน่ซั่นน่ะ
โอ้
แต่ว่าเล่าหักสิบ่ลงมาง่ายดอก
อ้าว
เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น
เอื้อยหั้นน่ะ
เอา เราก็เฮ็ดนำวัดนำว่าเราว่าสิเป็นแม่ออกค่ำอยู่นี่ซะก่อนจักเดือนสองเดือนซะก่อนจักสิลงไปว่าซั่น
โอ
อืม้
ตั้งเดือนสองเดือนพู้นน่ะ
พูดแล้ว
อืม
แม่มึง
แต่ว่า อันข่อยว่าหั่นน่ะเกต
อืม
ว่า
เราบ่ขึ้นน้ำไห้น้ำหน้าน้ำหัวน้ำสวนน้ำลูกน้ำเต้าบ่
อืม
จักเป็นหยังถามกะคันสิถามกะถามในวัด
อืม
เฮาก็บ่กล้าถามแหละเนาะ
เออ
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 เนาะพี่อ้ายเนาะ
แม่นแล้ว
มันบ่อันนั้นปานใดเดะเนาะโอ้พัดสิว่าเอ้าผัวเมียอิหยังคือมาอยู่อั่น
เด้อ
นำวัดนำภูเนาะพี่อ้ายเออ
อืมโอ้เสียดายโอกาสเด้เนาะนักเกียรติ
โอ๊ยมึงอย่าปากโอ๊ย
เสียดายโอกาสจังไดเด้อ
บักอันนี้
ห่วยเจ้าขายแล้วเนาะ
โอ้ยบ่สิไปขายจังไดกูอยู่
เฮ้ยพี่อ้ายเจ้าอย่าไปซ่ามันมันสิอันนั้นมันสิไปเว้าถึงเรื่องค้าเรื่องขายมันมีแต่สิเฮ็ดอันนั้นเพิ่มอันนี้เพิ่มพู้นน่ะ
มันก็แม่นความมันนั่นล่ะเบิ่งอยู่นี่ข่อยเบิ่งอยู่นี่
อืม
ย่างลงมาก้าวแรก น้ำปลายางนี่ก็เห็นเลยปลายางเซเวอยู่
อืม
แล้วบ่มีผู้กรีดใส่
เอ้าพี่อ้าย ช่วงเจ้าบ่อยู่นั่น เจ้าบ่ฮู้บ่มันหนาวคือหยังนี่
เออ อยู่ไสมันก็หนาว
เอ้า บักกะนี่บ่เห็นบ่ 3-4 มื้อมันหนาวจนว่าซั่น ก็บ่ลงแล้ว ก็นอนแม่เทิงเตียง แต่ว่าอยู่เทิงภูหนาวว่าซั่นพี่อ้าย
หนาวอยู่หั่นแหล้ว
หั่นเด้
ข้อยคึดฮอดบ้านว่าซั่น
นั่น
คันเห็นหน้านาเกดข้อยสิบ่หนาวโลดเด้
เออ แม่นอยู่ดอกพี่อ้าย มันอบอุ่นเนาะพี่อ้ายเนาะ
เออ คันเห็น เฮ้ย ไปอยู่พุ้นมันหนาว มันแฮงหนาว มันอยู่ขี้หินขี้หยัง โอ้ เย็นคือหยังนี่
ว่าจั่งซั่นบ่พ่อ
แต่ว่าธรรมชาติดีแม่นบ่พี่อ้าย
แต่ว่ามันก็ธรรมชาติ เออ ธรรมชาติดี เออ แล้วก็มีความสุขพร้อมอยู่พุ้น
โอ้
แต่ว่าก็ยังบ่แล้ว คึดฮอดบ้านอยู่เด้ คึดฮอดนาอยู่คือเก่าหั่นล่ะ
โอ้ย เจ้าก็เคยอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะพี่อ้าย
เออ แม่นอยู่
ห่วงนั่นห่วงนี่แน่
มันก็ห่วงไปเบิดทุกอย่างหั่นล่ะ ย้านเขาบ่เฮ็ดแน่ ก็ย้านบ่มีผู้เฮ็ดซอยเจ้าแน่
อุ้ย ข้อยบ่ยากดอก ก็คือบักเล็กมันก็เบิ่งอยู่ เออ เล็ก เว้าแล้วก็
แม่นหยังล่ะ
จักมื้อหนึ่งเฮาก็ขึ้นไปวัดบ่ดีกว่าบ่หือ
ขึ้นไปหยัง
เอ้า ก็ไปสงบจิตสงบใจ มึงบ่ไปหน้าไปก็ได้
โอ้ เจ้าน่ะสมควร
เอื้อยเจ้าก็อยู่ เอื้อยเจ้าก็อยู่พุ้นเนาะ
เออ แม่น ไปอยู่นำเอื้อยพุ้นไป
เอ้า แม่นซั่นบ่หือ
เออ
ข้อยก็สิไปนำ
เฮ้ย เออ พอดีแต่ซั่นบ่มีคนอยู่ ขายเลยอย่างเดียว
เออ บักอันนี้ก็ได้
เจ้าไปอีกแม่มันข้อยสิขายเลยล่ะ
โอ้ย จังแม่นเนาะ มึงก็ได้
ห่วย
มีแต่สิขายอย่างเดียว อันกูเอาไว้นานี่ กูเอาไว้เฮ็ดหยัง กูเอาไว้ให้มึง เพื่อที่ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ยามได้ลูกได้เมียมา
โอ้ย สำหรับข่อยบ่ได้ยากเด้อพ่อ เฮ็ดเฮือนสี่เสาขึ้นแล้วก็แล้ว
เออ มันแล้วอยู่หั่นล่ะ ตอนบ่ทันได้หยังนี่
โอ้ย
แต่ว่าพี่อ้าย
จังซี่ล่ะ กูหากะลงมาจากวัด ก็ให้กูเว้า กูสูนขึ้นมาโลดสูก็ได้
เห็นบ่เห็นบ่
แล้วมันกวนอารมณ์ โอ้ย บักอันนี้ มันเป็นจังซี่ล่ะพี่อ้าย กับข่อยง้องแงงง้องแงงอยู่ เดี๋ยวก็แก่นั่นแก่นี่อยู่ โอ้ย ผู้ใดล่ะสิเอามันเป็นลูกเป็นเมียนี่ เป็นผัวนี่พี่อ้าย
ผู้ใดเอาข่อยก็สิแต่งให้นะเกตบาดนี่ เพราะแต่ว่ามันสิได้อยากได้ผู้ใด
เว้ย สิมีผู้ใดอีหน้าใดมาเบิ่งมันน้อจังซี่พี่อ้าย
ข่อยละงึดหลายเด้เดี๋ยว
อันปะกินข้าวมาไปนี่
ว้าย กูก็ลงมาจากวัดตะเวนแต่อันนั้นพุ้นเนาะ แต่เช้าพุ้นเนาะ กูก็บ่ทันได้กินแล้ว
ว่าพอดีข่อยไปตึกแหอยู่สาเจ้าหั่นน่ะ
โอ้
เออ
มันว่าสิก้อยปลาขี้เดือดเด้พี่อ้าย
เออ ข่อยสิก้อยปลาขี้เดือด
โอ้ มันก็คักโพดแล้ว ก้อยปลาขี้เดือดใส่มดแดงนี่ เว้ย สุดยอดเลย
คักโพด
อันนี้มะกอกใส่น้ำแน่แฮงคักแล้ว
บูดอ่ะ
โอ้ย ว่ามา
เดี๋ยวข่อยไปลาบถ่าเด้อ คุยกับอีพ่อถ่าเด้อ
เออ ไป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  มึงเฮ็ดให้มันแซ่บๆ เด้อ
เออ บ่ยากเลย คันซื้อมดแดงเนาะ
เอาขี้เอาหยังออกมันเรียบร้อยเด้อ
เออ ว่าแล้วกะ มันไปแล้ว ข่อยอยากถามเจ้าอยู่นะ
ถามหยังพี่อ้าย
อันข่อยไป 2-3 มื้อมานี่มันเป็นจังได๋
อุ้ย อุ้ยพี่อ้าย อันความในใจบ่หรืออีหยัง
เออ ความในใจล่ะ คึดฮอดข่อยอยู่บ่
อุ้ย พี่อ้าย คึดฮอดเด้ คึดฮอด
บ่
แฮง คึดฮอดหยังติ เอ้า พี่อ้ายสิเป็นจังได๋ เอื้อยเป็นจังได๋
โอ้
ผิดกันบ่ เออ
เออ จังซี่ล่ะ
ข่อยจังดีใจ ห่วงกันเด้เดี๋ยวนี้
เออ ข่อยจังดีใจ ข่อยลงมานี่ โอ้ย สิเป็นจังได๋น้อ นาเกดสิคึดฮอดกูบ่น้อ ข่อยว่า
คึดฮอดหั่นตั๋วพี่อ้าย หนึ่ง ขาดข่อยแฮงจ่มกับบักเล็กทุกมื้อ อีพ่อเป็นจังได๋น้อ เอ้า แล้วพ่อกับแม่มึงบ่ได้เว้าอิหยังให้มึงฟังเลยบ่เล็ก บ่ แม่นาเกด
ข่อยก็ไปโลดแหล้วเนาะ ข่อยก็ว่า โอ้ แม่มันอยู่พุ้นมันเป็นจังได๋ คือไปโดนไปดีแท้ซั่นดอก ข่อยก็ขึ้นไปเบิ่ง ไปส่องเบิ่ง ลาวก็ดีอยู่ดอก ลาวก็เฮ็ดนำวัดนำวา เออ เป็นแม่อิหยังเขาเจ้าเอิ้น
แม่ออกคำ
แม่ออกคำ เออ นั่นล่ะ
ก็ดีอยู่ดอกพี่อ้าย
เออ อยู่หั่นก็มีสองสามคน แม่ออกคำอยู่หั่น เพิ่นก็ไปนอนนำเขาพุ้นละ เป็นแม่ออกคำ แต่ว่าก็เขาเจ้าก็ไปปลูกกระต๊อบอยู่พุ้น ท้ายๆ วัดพุ้น
โอ้
เออ สองสามคนอยู่หั่น เพิ่นอยู่นำกัน
ห่าลางเทื่อเฮาอั่นเฒ่าโอมาแล้ว บั้นปลายชีวิตมันก็อยากอยู่จังซั่นนี่เนาะพี่อ้าย เจ้าว่าบ่
แม่น ข่อยว่าบั้นปลายชีวิตนี่เป็นตาอยู่จังซั่นละ แต่ว่ามันยังมีกิเลสตัณหานำความอยากได้นี่นะ นาเกด
ความอยากได้
เออ ก็อยากได้อันนั้นอันนี้ไว้ให้ลูกให้เต้านี่ล่ะ เห็นว่าก็ได้
มันก็แม่นอยู่หั่นล่ะพี่อ้าย แต่ว่าข่อยว่าน่ะเนาะ คือจั่งอันซุมเจ้าก็ มันเพียงพอเบิดแล้ว คือบักเล็กมันก็ใหญ่แล้ว
ใหญ่อยู่
เหลือแต่ทันได้เอาลูกเอาเมียแค่นั้นมัน
เห็นว่าใหญ่อยู่ก็จังซี่แล้ว คันคนนี่ คันมันมีครอบครัวแล้วก็บ่ได้คิดนำปานนั้นเด้นาเกด อันนี้มันก็บ่มีครอบครัวก็คิดนำ ย้านบ่มีลูกน้อยอุ้มซั่นดอก ข่อยก็อยากมีอยู่เด้ ลูกหลานก็ได้ เห็นว่าก็ได้
ข่อยเบิ่งแล้วบ่คือพี่อ้าย
บ่
โอ้ย เอาแต่ใจมันเนาะ ผู้ใดสิมาเบิ่งมันได้
มันเอาแต่ใจมันคือว่าหั่นล่ะ
หาลางเทื่อก็ โอ้ย ข่อยว่า อันนี้จังซี่บ่นาเกด เฮาบอกไปจังซี่มันไปทางหนึ่งพุ้นเด้ โอ้ย
จังซี่